นี้เรามาดูในเรื่องของความคืบหน้าการเยียวยากันบ้าง
ค่ะ เงินนะเงินทองทอง้ต้องพูดถึงนิดนึงพรุ่งนี้เราชนะจะได้แล้วใช่ไหม
เงินมาแล วเงินมาแล้วใช่ ใช่ค่ะได้แล้วนะเราชนะพรุ่งนี้ 1,000 บาทนะคะใครที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังเตรียมเปิดเลยหรือใครที่แอปหลุดไปแล้วไม่เป็นไรโหลดมาใหม่ได้
ค่ะ อ๋อ <chuckles> ลบไปอย่างเงี้ยเหรอลบไปอย่างเงี้ยเหรอ
ลบบางทีลบ
อ๋อเผลอลบ
อันนี้ฉันเคยนะเคยแบบ
อยากจะเคลียร์
เหมือนกับ อยากจะเคลียร์แล้วก็
อ่า
ไม่ค่อยได้ใช้แล้วไงคือใช้เงินหมดเร็วมากแล้วก็เคลียร์โทรศัพท์บางทีเคยแบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ลบเพลิน
กดเลขผิด
อ๋อ
กดเลขผิด
ค่ะ
แล้วก็ลบแล้วก็ add ใหม่ได้คือโหลดใหม่ได้
อ๋อไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
อืม
นะสำหรับใครที่เผลอคือจำเลขเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะไปติดต่อธนาคารได้แล้วก็โหลดแอปมาใหม่แล้วก็ลงทะเบียนใหม่ได้ไม่มีปัญหาเพื่อที่จะเตรียมรับเงินวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับเราชาวเราชนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
1,000 บาทนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะซึ่งก็เป็นมาตรการที่ครม.เนี่ยมีมติขยายกรอบเวลาแล้วก็กรอบวงเงินเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้รับผลกระทบในช่วงโควิดแบบนี้แหละ
นี่ อืม
สำหรับผู้กลุ่มผู้มีสิทธิ์เราชนะนะคะก็จะจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะแล้วก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีเงินเข้าครั้งแรกนะวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 20 แล้วก็เข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 27ทีนี้สำหรับม33
ค่ะ
อย่าเพิ่งน้อยใจ
ค่ะ อืม
ม33 ก็มาเหมือนกันนะคะ
อืม
โดยจะโอนเงิน 2,000 บาทเหมือนกันนะแบ่งเป็นรายสัปดาห์นะคะสัปดาห์ละ
ค่ะ
1,000 บาท
อืม
รอบแรกเลยวันจันทร์นี้เข้าแน่นอน
ค่ะ อืม
24 พฤษภาคมเข้ามาก่อนนะคะ 1,000 บาท กับอีก 1,000 บาทก็คือวันที่ 31 พฤษภาคม
ค่ะ
รวมเป็น 2,000 บาทค่ะ
เพราะฉะนั้นก็รอนะคะสำหรับคนที่เข้าร่วมทั้ง2โครงการเราชนะกับม33เรารักกันนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ได้ก่อนสำหรับกลุ่มเราชนะนะคะที่จะรับเงินผ่านเป๋าตังนะคะพรุ่งนี้เป็นงวดแรก
เราชนะ ค่ะ
1,000 บาทนะคะ